ดีจ้า แม่ไก่มาย่างออกกำลังกาย โอ้ย เมื่อย <laughs> เบิ่งวิว เบิ่งวิวนำแม่ไก่ งามบ่ ข้างล่างเมืองฮาเดินเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แดดดีเบิดมื้อ เมื่อวานฝนตกเบิดมื้อ เบิ่งดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบป่า เพิ่นเป็นหมากแล้วจ้ะ แม่ไก่พาย่างชมไม้ชมเมืองไปเนาะ อากาศดีหลาย เบิ่งมุมนี้จ้ะ เห็นมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นบ่ ธงชาติ ชืดปลายนิ้วแม่ไก่ซี้เนาะ ทางไปคุก <laughs> ไปซื้อของ แม่ไก่เคยย่างไปฮอดพู้น สูงๆ พู้นเลยอะจ้ะ สวย เดินวันละนิดละหน่อย เมื่อวานก็ย่าง น้ำไหลนำทางนี่แหละ แม่ไก่ก็เล่นน้ำฝนไปผู้เดียวเลยจ้ะ ย่างออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพเนาะ จากน้ำหนัก 46 กิโล ตอนนี้เหลือ 59 เออ ดีใจหลาย <laughs> น้ำหนักลงแล้ว แต่ว่าหิมะลงนี่ สนสามสี่ต้นนี่สิยังบ่น้อ เพราะว่ามันอยู่เทิงหินแม่จ้านี่แม่ เบิ่งอัน ตรงไอ้ อันนี้สีม่วงๆ ดอกน้อยๆ นี่แม่จ้ะ งามหลายนะ บรรยากาศคือเขาค้อบ่ เดี๋ยวแม่ไก่ถ่ายเบิ่งไกลๆ เนาะจ้ะเนาะ แย่ บัดนี้เพิ่นเป็นป่าสวย มองลงมาข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิ้นเดือนกรกฎาคมนะคะ เสียงคนย่างออกกำลังกาย มันก็สิประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว MaeGai พาไปเบิ่งบักราสเบอร์รี่ นี่ๆๆ เอาอยู่ใกล้ๆ นี่ก็ได้ นี่ MaeGai เก็บใส่กระปุก เห็นบ่จ้ะ แดงๆ มันโลนหลายแล้ว ตรงนี้บ่เยอะ ราสเบอร์รี่ป่าเนาะค่ะ เพิ่นสิประมาณนี้แหละ นี่ ให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะจ้ะ เอาไปทำแยมหรืออิหยังก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ผู้มัก อยู่ข้างทาง อุ๊ย ร่วง นี่หน่วยน้อยเพิ่น MaeGai เมื่อยบ่ได้ก็หยิบกินนำทาง <laughs> พุ้นล่ะ ส่องเห็นในป่า เห็นบ่จ้ะ แดงๆ น่ะแม่นเด้อ อยู่ข้างๆ นี่แม่นเบิด ย่างลงไป MaeGai เก็บกิน อากาศดีหลาย บ่หนาวเนาะจ้ะ ดอกอันนี้ก็สวย แกเอาให้เบิ่ง อึบ ช่วงนี้ดอกหญ้าก็สวยเนาะ เห็นโตทากบ่จ้ะ หลายหลาย เบิ่งแก แบบนี้ละหลายหลาย กินผัก MaeGai เบิด ปลูกไว้ อากาศดีหลาย ชื่อ MaeGai ไวไปบ่ วันนี้มีแดด ตอนนี้สิทุ่มหนึ่งแล้วเด้จ้านี่ เบิ่งแดดยังอยู่เทิงฟ้าพุ้นล่ะ พอปานบ่าย 3 4 5 โมงแลงบ้านเฮาเนาะ สิทุ่ม 2 ทุ่มแล้วเด้อ เดี๋ยว MaeGai พาย่างไปเบิ่งดอกอันนี้อีกเนาะค่ะ อันนี้เทิงป้อมปราการเด้ ชื่อ พู้นธงชาติเนาะค่ะ ไปพาย่าง หนามเพิ่นคมหลาย กุหลาบป่า เห็นตัวผึ้งไหมจ๊ะ เห็นไหม <laughs> มาดูดเกสรน้ำหวาน น้ำหวานเกสร เฮ้ย พุ้นน่ะ กินฮอดโตเจ้าของเอง ถ้าหมู่มันตาย มันกินเบิด ทากสีน้ำตาลเนาะค่ะ อันนี้แก่แล้วนะคะ สวยไหม แม่ไก่สิบอก <laughs> ตรงนั้นลงไปกินบ่ได้นะจ๊ะ นี่ไหม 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 เชอร์รี่ป่า <laughs> แม่ไก่ อยู่เขานี่ สิมีอยู่สามต้น กับอีกอยู่พู้น สูงๆ พู้น อีกต้นหนึ่งเป็นต้นที่สี่ ดอกสีม่วงๆ เห็นว่าจ้ะ มันถืกแดดเนาะ เลยเห็นว่าชัด ทางขึ้น แม่ไก่อัน วานเล่นน้ำฝนอยู่ผู้เดียว บ่กล้าถ่ายวิดีโอเนาะ ไหลลงมานำทางนี่แหละ <laughs> น้ำใสดีหลาย ให้แม่ไก่พาย่างอีกเนาะจ้ะเนาะ สิพาไปเบิ่งเห็ดนำมื้อเนี่ย <laughs> จักจั่นหยุดเลย หยุดร้องเลย อันนี้คือดอกอัน ที่เฮาเอาไปบูชาแม่จ้ะ นี่แม่ นี่แม่ เอาไปคู่กับอันเหลืองๆ แม่ คู่กับอัน ดอกกล้วยไม้ ดอกดาวเรืองจั่งซี้แม่ค่ะ วันพระ เบิ่งจุ่มนี่ อันแดงๆ นั่นคือราสเบอร์รี่เด้จ้ะนั่น เห็นปะ ราสเบอร์รี่ป่า สวย ดอกไม้ป่านะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามันน้อยอันเนี้ย แม่ไก่บ่เก็บ ราสเบอร์รี่ มดมาจ่อเพิ่น งามหลาย พุ้นล่ะ แดงๆ เต็มอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวลงไปกะประมาณนั้นนะคะ แม่ไก่พาย่างอีก ไปเบิ่งวิวอยู่ตรงนี้สวย ไม่ไปสะเทือนแม่ไก่ก็ขออภัยนะคะ ดูดอกสีม่วง ช่อนี้สวย อุ๊ย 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 นี่ค่ะ สวย อุ้ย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  สีม่วงม่วง ย่างออกกำลังกาย แต่ก่อน MaeGai บ่ค่อยมีกล้ามเนื้อนะจ๊ะ วันนี้มีกล้ามเนื้อ โอ้ วิวตรงนี้ก็สวยนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งจุดนี้นะจ๊ะ สวยสวยสวย MaeGai ไวไปก็ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ ตรงนี้ก็สวยนะคะ แต่ตรงนั้นมันจะมีลม มีลมหน่อยก็ขออภัยนะคะ <laughs> น้ำยังไหลอยู่ตัวนี้ มาจากข้างบนนู่นนะคะ ต้นสน แต่สิหามาเบิ่งวิวทางนี้ จุดนี้นะคะ สวย มองเห็นท่าเรือฝั่งทางนู้น ดอกสีม่วงอะไร แม่ไก่มักสิมายืนเซาอยู่นี่ <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ วันนี้คนก็เดินเยอะอยู่ ทางลัดไปไกลกับลงไปค่ะ สวยไหมคะ แลนด์มาร์คฮาวเดน นักท่องเที่ยวก็จะจอดเรือตรงนั้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ละมือ <laughs> ตรงนู้นนะคะ ปลายมือไปไกลหน่อยนะ เห็นเรือแล้วล่ะจ้ะ จากตรงนั้นเพื่อนก็เดินขึ้นมาเที่ยว ข้างบนข้างใน MaeGai ย่างมาแต่พู้น พู้น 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 ต้นไม้ 10 กว่าต้นนี่นะจ๊ะ ต้นใหญ่ๆ เนี่ย ย่างลงมาจากมุมนั่นล่ะ แล้วก็วนมานะคะ วนมาขึ้นมาขึ้นมา พาชมไม้ชมเมืองนะจ๊ะ แหม จุดชมวิว แล้ว MaeGai ก็จะเดินต่อไป ไปดูเห็ดนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ MaeGai ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ในช่อง MaeGai สบายใจ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MaeGai นะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในนอร์เวย์นะคะ งามหลาย <laughs> เบิ่งแน่ แต่ดอกหญ้าก็งาม ตรงนั้นก็เป็นจุดชมวิว เห็นบ่ค่ะ คนยืนอยู่ข้างธงชาติ ตรงนั้น นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ไปส่องกล้อง มันสิเห็นเมืองเบิดนะคะ แล้วก็ทุกวันพฤหัสก็จะมีเขาเล่นคอนเสิร์ตอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ อยู่ฝั่งนู้น นักดนตรีเพิ่นก็เล่นอยู่ตรงนี้แหละ ก็มีนะคะ เป็นบางครั้ง ขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า